เดี๋ยวนี้เทรนด์เปลี่ยนเร็วมาก ทำไม เราถึงจะต้องเขาเรียกว่า adapt แล้วก็ flow into กับการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกเครียดยึดติด เนาะกับสิ่งที่คุ้นเคย การเปลี่ยนแปลงคือการหลุดจากพลังงานที่ไม่ดี แล้วไปรับพลังงานดีๆ หรือสร้างพลังงานดีๆ ให้ตัวเอง อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ Welcome to Inspired by May ค่ะ Inspired by May นะคะ เป็นพอดแคสต์ที่ครูเมย์ทำขึ้นมาสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิทยา จิตวิทยาบำบัด จิตวิญญาณ หรือแม้แต่สิ่งที่ลึกลับที่เรามองไม่เห็นนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในพอดแคสต์นี้ค่ะสำหรับคนที่อยากจะช่วยครูเมย์เนาะเราชอบพอดแคสต์นี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กำลังใจครูเมย์ให้ทำพอดแคสต์นี้ไปเยอะๆ แล้วหาข้อมูลใหม่ๆ มาให้คุยกันนะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้นะคะ ครูเมย์ก็จะพูดเกี่ยวกับหัวข้อของ ถ้าเราอยากจะก้าวหน้า เราห้ามกลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทำไมถ้าอยากจะก้าวหน้าแล้วถึงห้ามกลัวการเปลี่ยนแปลง ครูเมย์อยากจะให้ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าทำไมทุกวันนี้ ทำไมทุกวันนี้ เราต้องเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้รวดเร็วมาก เพราะว่าเรามีทั้งอินเทอร์เน็ต เรามีทั้ง เอ ไอ Delivery ที่บ้าน นู่นนี่นั่นบางคนแทบจะไม่ต้องออกจากบ้านเลยอย่างครูเมย์เนี่ยคือชอบช็อป on Shopee เนาะซื้อของซื้อวิตามินซื้อสิ่งที่จำเป็นออนไลน์อยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาเราเข้าไปดูพวกเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เรามีทั้งโซเชียลมีเดีย ที่ มีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์อยู่ตลอดเวลา ถ้าหลายๆคนลองสังเกตดูเทรนด์เนี่ยเปลี่ยนไวมาก จาก maybe สองสาม ปีที่แล้วเทรนด์จะเปลี่ยนทีนึงก็ประมาณปีนึงหรือหกเดือน เดี๋ยวนี้เทรนด์เปลี่ยนเร็วมาก อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเทรนด์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้ว เปลี่ยนเร็วยิ่งกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อัปเกรดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไม เราถึงจะต้องเขาเรียกว่า adapt แล้วก็ flow into กับการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกเครียด หรือว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรยึดติด เนาะกับสิ่งที่ เราอาจจะคุ้นเคย พอเรายึดติดเสร็จเราก็เริ่มรู้สึกเครียดแล้วอ่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราเราลองคิดดู ในรุ่นคุณพ่อคุณแม่ อ่าแม้กระทั่งตัวเราเองเหมือนคนที่รุ่นรุ่นครูเมย์อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ คือ เราใช้วิธีครูเมย์เนี่ยโตขึ้นมาในสมัยที่ <laughs> ต้องบอกอายุในคนทุกคนจะรู้อายุ ในสมัยที่ ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ อ่า เข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มใช้คอมพิวเตอร์สมัยก่อน อ่าเวลาเรียนพิมพ์แท่นพิมพ์อ่ะ เหมือนคนที่เป็นเลขาเขาก็เรียนเขาจะใช้แบบเครื่องพิมพ์เนาะแต่ครูเมย์อยู่ในสมัยที่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนพิมพ์แล้ว ตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคือใหม่ใหม่มาก เป็นรุ่นที่ใช้เพจเจอร์ อ่า ทีนี้เลยทีนี้รู้ ทีนี้รู้อายุแน่นอนละ เป็นเป็นรุ่นที่ใช้เพจเจอร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังสามารถที่จะ อ่า ไม่ใช่หนีคุณแม่นะ แต่หมายถึงว่าก็แบบหลบไปเที่ยวอยู่ในโรงหนังแล้วแม่ก็ติดต่อไม่ได้ อ่า แม่ก็เพจมาแล้วครูเมย์ก็แค่ แวบออกไปแล้วก็โทรหาแม่แล้วก็บอกแม่ว่าอ๋ออยู่โรงเรียนพิเศษอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป อ่า ก็เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราเราอยู่ไหน แต่ว่าในใน หรือแม้แต่ยุคของคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้วิธีการเขียนจดหมายรัก ส่งหากัน เขียนโน้ตโน่นนี่นั่นแต่เป็นรุ่นนั้นน่ะ คือการเปลี่ยนแปลงมันมันไม่ได้รวดเร็ว ขนาดนั้นอ่าพอ สมมติถ้าเราเป็นคนใน ยุคนั้นนะนะแบบ generation ก็เรียกว่า generation ดีกว่า ยุคมันเก่ากันแบบ generation นั้น พอเรามาอยู่ใน generation เนี้ย เริ่มเครียด เริ่มไปตาม ไม่ทัน เริ่มมีความรู้สึกต่อต้าน มีไหมคะ บางคนรู้สึกต่อต้านเกลียด ไม่ชอบอินเทอร์เน็ตต่อต้านแต่ใช้นะ แต่ไม่ชอบ อ่าหรือบางคนก็คือใช้วิธีการเลี้ยงลูกโดยการใช้อินเทอร์เน็ตเลี้ยงลูกไปเลย ก็มีนะคนรุ่นใหม่ ทั้ง iPad ทั้ง โซเชียลมีเดีย ต่างๆอ่ะทีนี้ พอมาอยู่ในยุคในยุคนี้ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องทำตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ของยุคนี้หรือว่าโลกใบนี้ให้เร็วมากขึ้น เพราะว่า เวลาเราดูในโซเชียลมีเดีย อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของเชิงจิตวิทยาแล้วเนาะ ว่าเวลาเราดูโซเชียลมีเดียอารมณ์ของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆ เพราะในแต่ละคลิปค่ะ มีต่างอารมณ์มากๆ สมมติว่าเราดู reel เนี่ย เราเลื่อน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  reel ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมาเจอ reel ที่ตลก เนาะเราก็อารมณ์ดี อยู่ดีเราก็ไปเจอ ข่าวไฟไหม้ ในลอสแองเจลิส เราก็เริ่มเศร้าเริ่มตกเริ่มสงสารเขา อยู่ดีๆเราก็ปลึบขึ้นมาอีก เจอเรื่องความรัก โอ๊ย ตายละ มันทำให้ฉัน remind เกี่ยวกับตัวฉัน เราก็อินไปกับเรื่องความรัก อินไปกับนู่นกับนี่ พอเราเลื่อนขึ้นไปอีก เราก็ไปเจอวิดีโอน้องหมาที่ตลกตลก เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เลื่อนไปอีกนิดนึงเจอวิดีโอน้องหมาที่เขาทำมาเพื่ออ่ารับ donation ให้เราให้เราเหมือนกับให้เงินเศร้ามาก อันเนี้ยเราก็เศร้าเลยเนาะ อันนี้ครูเมย์เห็นอย่างเงี้ยบ่อยมาก เพราะครูเมย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องเปลี่ยนอารมณ์ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมาก ถ้าเราไม่ทันตรงนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะจัดการยังไงกับอารมณ์ของตัวเองความคิดของตัวเอง มันทำให้เราไม่สบายทางใจและทางจิตได้อย่างรวดเร็ว คนไข้หลายๆคนนะของครูเมย์ก็จะบอกว่าเวลาดูคนอื่นสดใสในโซเชียลมีเดียอยากจะเป็นคนที่สดใสอย่างเขาแต่ทำไม่ได้ หรืออยากจะดังเหมือนคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เอ่อจะทำยังไงแต่รู้สึกเป็นซึมเศร้าลุกจากเตียงไม่ได้ ออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ รู้สึกเป็นซึมรู้สึกเป็นซึมเศร้าเพราะว่ามีความแตกต่างจากคนคนนั้นที่อยู่ในวิดีโอ อยากเป็นเหมือนเขาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทัน มันเร็วเกินไป เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายได้ มันทำให้เรารู้สึกเจ็บหัวใจ เจ็บสมอง รู้สึกคิดอะไรไม่ออกได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนคนคนนั้นได้นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันเกี่ยวอะไรกับการเปลี่ยนแปลง มันเกี่ยวอะไรกับตัวเราเอง อ่ะ ลองคิดดู เวลาที่เรามีส-สมมุติว่าอากาศมันเปลี่ยน แล้วอิมมูนของเรามันเปลี่ยนแปลงตามอากาศไม่ทัน ไม่สบายไหม ไม่สบาย เป็นโรคสู้กับเชื้อโรคไม่ทัน ก็ไม่สบาย คุณเมย์ไม่ได้บอกว่าอินเทอร์เน็ต เอ ไอ หรือโซเชียลมีเดียเป็นเชื้อโรคนะ เพราะคุณเมย์ก็ใช้สิ่งพวกนี้ แต่ว่าคุณเมย์ไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปอยู่กับทุกเรื่องราว ไม่ได้ไป obsess หรือไม่ได้ไปอยากเป็นเหมือนคนในนั้น เข้าใจไหมคะ เราไม่ต้อง เราไม่จำเป็น คนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต แม้แต่ตัวคุณเมย์เอง ในชีวิตของเราอ่ะ สิ่งที่เขาโชว์ให้เราออกมา มันอาจจะไม่ใช่ความจริงในชีวิตเขาก็ได้ เนาะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเราไม่ควรไม่ใช่ไม่ใช่สามารถเราไม่ควรที่จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ กับเขา ถ้าเราเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของตัวเองเราจับตัวเองไม่ทัน หรือว่าเราเปลี่ยน energy ตัวเองไม่ทัน เราจะหลงอยู่ใน วงเวียนของความทุกข์ ความอยากได้ ความอยากมี ความอยากเป็น เหมือนคนในอินเทอร์เน็ต เหมือนเนื้อเรื่องใน เอ ไอ ที่เขาสร้างมาในในบางเรื่องในบางโพสต์นี่คือเป็นสิ่งที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเลยมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยแต่คนก็ไปอินอยากจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องทันมากขึ้นอ่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ไปตาม ยุคสมัย เปลี่ยนแปลงไปตามข้อมูลใหม่ๆ หรือรับข้อมูลใหม่ๆมา แล้วเอาข้อมูลนี้มาใช้ มันก็เหมือนกับการที่เรา เก็บอารมณ์ทุกอย่างเอาไว้ไม่ปล่อยมันออกมาจนมันอัด เป็นเขาเรียกว่าไอ้หม้อตุ๋นหม้อเขาเรียกภาษาอังกฤษคือ pressure cooker หรือหม้อตุ๋นที่อัดอัดอัด อัดอากาศอัดอารมณ์เข้าไปแล้วสุดท้ายเราก็จะ blow up พอเรา blow up เสร็จบางคนเนี่ยก็โกรธไปเลยเป็น panic ไปเลยไม่สบายไปเลยเป็นซึมเศร้าไปเลยเนาะ คุณเมย์ไม่รู้ว่าในในในวิดีโอเก่าๆคุณเมย์เคยพูดไหมว่า ไอ้พวกโรคซึมเศร้าโรค panic โรค anxiety โรคกังวล หรือโรค mental health หลายๆ mental health อะเราไม่จำเป็นต้องเป็นมันก็ได้ เข้าใจไหมคะคำนี้เนาะเราไม่จำเป็นต้องเป็นมันก็ได้ แต่ที่คุณเป็น ที่หลายๆคนเจอ สิ่งพวกนี้หรือว่าอยู่อยู่กับอาการพวกนี้เพราะว่าเราไม่ทันอารมณ์ ตัวเอง เราไม่รู้มันมาได้ไง เราไม่รู้มาจากไหนเราไม่มีทางแก้ เราก็เลยไปกินยาอัดยากดอาการเอาไว้ แต่สุดท้ายไปต่อไม่ได้ เพราะมันไม่มีใครหรอกค่ะที่ควรจะกินยาไปตลอดชีวิต ยาเนี่ยมันมี side effect แน่นอน อ่าโอเค เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะ success เพื่อที่จะ move forward เพื่อที่จะ grow เพราะว่า เราจะได้ไม่เป็นโรคพวกนี้ แล้วมีชีวิตที่สดใสและร่าเริงนะคะ โอเคทำยังไงเราถึงจะ เปลี่ยน mindset หรือว่าเปลี่ยนไป ตาม เปลี่ยนไปตาม ยุคสมัย เปลี่ยนไปตามเทรนด์ได้อย่างรวดเร็วอะแล้วไม่รู้สึก down ไม่รู้สึกตกต่ำไม่รู้สึกว่าโอ๊ยฉันทำไม่ได้ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างแรกกลับมาดู mindset ของตัวเองก่อนอ่าคุณเมย์พูดบ่อยๆเลยคำว่า mindset เนี่ยขอให้ทุกคนฟังเอาไว้ว่า mindset เป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้ามี mindset ที่บอกว่า ฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฉันเปลี่ยนไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากเปลี่ยน ฉัน ฉันรับไม่ได้กับการที่ต้องเปลี่ยน อ่า นี่คือเรามีอีโก้แล้วไงคะ อีโก้เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มาแค่เตือนภัยเราอย่างเดียว อีโก้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในทำให้เราหยุดอยู่นิ่งแล้วไปต่อไม่ได้เช่นกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนมีแบบคำว่า egotistic ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรไปได้แบบไปสูงๆ บางทีไม่ใช่ จริงๆ คือเวลาที่เรามีอีโก้บางทีมันหยุดเราด้วยซ้ำให้ไปต่อนะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูคำว่าอีโก้ พอเราบอกว่าเราเปลี่ยนไม่ได้ จิตมันไปโฟกัสกับไม่ฉันไม่เปลี่ยน พอเราเปลี่ยนไม่ได้เสร็จ แต่โลกมันหมุนแล้ว คนเขาเปลี่ยนไปแล้ว สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว อินเทอร์เน็ตเปลี่ยนไปแล้ว พอเราบอกว่าเราเปลี่ยนไม่ได้ เรากลายเป็นว่ารู้สึกแย่ รู้สึกโกรธ รู้สึกโกรธที่ทำไมมันต้องเปลี่ยน รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกรับไม่ได้ รู้สึกด้อยอยู่ข้างใน ว่าตามคนอื่นไม่ทัน จนความด้อยกลายเป็นความอีโก้ แล้วบอกว่ามันไม่ดีหรอก ไอสิ่งที่คนอื่นทำอยู่ ฉันไม่ชอบ ฉันไม่เชื่อ เราก็เลยไม่ทำ แต่สุดท้ายคุณก็ถูก left behind อยู่ข้างหลังไปต่อไม่ได้ อยู่ดี แม้แต่คนที่ทำการค้านะคะ คนที่ทำการค้า มีเคยทำการค้าแบบไหนแล้วมันรุ่งเรือง แล้วพอโลกมันเปลี่ยนไป คุณบอกว่าคุณจะไม่ทำตามอินเทอร์เน็ต คุณจะไม่ขายของออนไลน์ คุณจะไม่ใช้โซเชียลมีเดีย คุณจะไม่ market สุดท้ายคนก็ลืมคุณ เพราะว่าเขามันมีร้านใหม่ๆ แบรนด์ใหม่ๆ ออกมาอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณใช้อีโก้ตรงนี้ในการตัดสินใจในธุรกิจของคุณ คุณก็ไปต่อไม่ได้ คนอื่นเขาก็เหนือกว่า แล้วคุณก็โกรธเขา พอโกรธเขาเสร็จ ก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ไม่มีค่า เพราะกิจการไปต่อไม่ได้ เลยไปโทษคนในบริษัท ว่าคนในบริษัท จนทำให้คนบริษัทไม่อยากทำงานด้วย หรือแม้แต่เขาไม่มีทางไป เขาก็ต้องอยู่กับคุณ แต่เขาไม่ได้อยู่ เพราะเขาอยากจะช่วยคุณ สุดท้ายบริษัทก็ต้องล้ม หรือไม่สามารถที่จะทำรายได้ต่อไปได้ หรือไปต่ออย่างสูงสุดแต่อยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น โอเค เพราะฉะนั้น mindset เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยค่ะ ยอมรับและเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ค่ะว่าเราเปลี่ยนได้ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเวลาที่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วมันคือการเปลี่ยน energy ใหม่ๆ มันไม่ใช่แค่ อ่ะเวลาเปลี่ยนซื้อเสื้อมาใหม่รู้สึกยังไงคะ หุย fresh จังเลย รู้สึกดีจังเลย สี fresh สวยงาม กลิ่นดี ถูกไหมคะ ใส่เสื้อเก่าๆ ซักหลายรอบแล้วยังไงก็ยังเหม็นกลิ่นสาบอยู่ เพราะมันเป็นของที่เก่าแล้ว ลองลองคิดแบบนี้ดูค่ะ เพราะฉะนั้น change การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ในการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ยังมีต้องเลือกอีกว่าจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี หรือเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ แต่อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มด้วยที่ mindset นี้อ่ะอย่างที่สองคือทำความเข้าใจกับอาอารมณ์ของตัวเอง สมมุติว่าเราดูโพสต์อย่างที่คุณเมย์บอกไปตอนแรกเลยว่า เฮ้ย reel อ่ะมันเปลี่ยนอารมณ์ตลอดเวลานะ สมมุติว่าถ้าเราไม่รู้ตัวหรือเราไม่ทัน ว่าเฮ้ยอารมณ์เนี้ยที่เรารู้สึกอ่ะ บางทีมันเป็นสิ่งที่มาจากสิ่งที่เราดู มันไม่ใช่อารมณ์ของเราอ่ะ เราดูมาแล้วเราก็ไปอินกับมัน เราพอเราไม่ทันเสร็จ เราก็เริ่มรู้สึกแย่ หรือไปดูโพสต์ที่คนอื่น ใช้เงินซื้อของแพงๆ ดูเป็นคนรวย ดูเป็นคนมีหน้ามีตา แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองทำไมฉันทำมาตั้งนานแล้วยังไม่มีอันนี้เลย ไปอินกับชีวิตของเขา รับ energy แบบนั้นของเขามา แล้วเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองไม่มี พอคุณมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตัวเองไม่มี คุณรู้สึกเศร้าใจ คุณรู้สึก down คุณรู้สึกเป็น depression เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนอารมณ์หมายถึงว่า ให้รู้ว่าอารมณ์นี้มันมาจากไหน แล้วให้รู้ว่ามันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ energy ของเรา มันไม่ใช่พลังงานของเรา มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเหมือนกับรู้สึกขึ้นมา และจากการที่ดูคนคนนี้หรือว่ารายการนี้ เราก็ต้องปล่อยมันออกไปให้ทัน เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ของฉัน ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้แบบว่า ต้องไปเปรียบเทียบกับเขา ฉันมีดีของฉันเอง ฉันมีความรู้ของฉันเอง ฉันทำได้ของฉัน ฉันไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนอารมณ์เราจริงๆคือเราก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์อย่างรวดเร็ว เช่นกันอย่าไปหยุดอยู่กับอารมณ์นั้น เพราะหลายๆอารมณ์มันไม่ใช่ของเราจริงๆ คืออารมณ์เวลาคุณเมย์พูดอารมณ์คือ energy นี่แหละ มันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆ เราอย่าไป dwell หรือว่าไป obsess อย่าไปยึดติดกับอารมณ์พวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการทำความเข้าใจว่า เออ นอกการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราต้องไปอย่างรวดเร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ หลายๆคนชอบกลัว อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเรามีวิธีรับมือ แล้วไง เรามีวิธีรับมือแล้วไง คุณเมย์ให้ข้อคิดการวิธีการรับมือไปแล้วเอามันไปใช้ค่ะ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ จะทำให้เราไปไกลได้มากขึ้น จะทำให้เราสุดท้ายแล้วไม่ต้องไปกลัวอะไร เพราะตัวเราเองเปลี่ยนได้มีความสามารถวางอีโก้ลง รับพลังงานดีๆ เปลี่ยนพลังงานดีๆ เอาพลังงานไม่ดีออกการเปลี่ยนแปลงคือการหลุดจากพลังงานที่ไม่ดี แล้วไปรับพลังงานดีๆ หรือสร้างพลังงานดีๆ ให้ตัวเอง แล้วเราก็ต้องยอมรับความจริงค่ะว่าโลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เพราะว่าอินเทอร์เน็ต เอ ไอ เนาะ เพราะฉะนั้น enjoy กับสิ่งพวกเนี้ยที่มันมีอยู่อะเอามาช่วยเรา เอามาช่วยเรา อย่าไป obsess กับมัน จนจนแบบทำอะไรไม่ได้ ให้ เอ ไอ ทำอย่างเดียวเลย หรืออย่าไปต่อต้านมัน แล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ ไม่มีทางออกอยู่ตรงกลาง ใช้เรียนรู้การใช้ใช้อย่างพอเพียง แต่ก็ยังใช้สมองของเรา แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า intelligence ของเรา intuition ของเราด้วยค่ะ ในการใช้ชีวิตการทำงานเรื่องความรักต่างๆนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ในพอดแคสต์นี้นะคะ คุณเมย์ฝากไว้ด้วย แล้วก็ถ้าชอบพอดแคสต์ Inspired by May ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe หรือแม้แต่ลองไปฟังที่ Spotify ได้เลยค่ะ เวลาขับรถไปทำงานตอนเช้า หรือว่าขับรถจากงานกลับบ้านตอนเย็น โอเคสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ